โอ้ มาเป็นแถว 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 ใกล้จะได้เวลากลับแล้ว ไล่เลี้ยงกินไปเรื่อยๆ ลูกด็อปนะครับผม ซันต้าด็อปเปอร์นะครับ ออกมาก็ประมาณนี้แหละ หลากสีหลากสันนะครับ สัตว์เศรษฐกิจ โอ้ย กว่าจะมืดจะค่ำนะครับ เลี้ยงไล่ทุ่งนะครับ ก็ถือว่าง่ายครับ เพลินๆ โทรพูดคุยปรึกษาหารือกันได้นะครับผม ที่เบอร์โทร 0898290605 นะครับผม เขาเลี้ยงกันอย่างนี้จริงๆ ฮะ
เอาตวงเห็นป่ะน่ะ
เออ
เฮ้ย ตัวนี้สวยเว้ย
สวยไหม สวย แต่กินดีด้วย ตัวนี้ก็ใหญ่นะ ตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์กันนะ เนี่ย อนาคตพ่อพันธุ์กัน ไปได้เหมือนกัน ถือว่าเลือดสูงนะครับ หืม ต้องไล่ที่ ไม่งั้นกฐินหมดรถ <laughs> เออ ยืนดู ยืนดูไม่ได้ ไม่ได้นะ โอ้ เออ ใกล้แล้ว ไปไปไป ค่อยๆ เดินไป ค่อยๆ เดินไป ตัวนี้ก็ใหญ่เนี่ย ตัวเล็กตัวน้อยเอาหมดนะ เนี่ยพ่อพันธุ์เขาก็รอร้อยคุมนะครับ ร้อยคุม
เฮ้ย มาใหม่ทั้งร้อยตัวเนี่ย
นู่น พอร้อยคุม เลือดร้อย ใครบอกให้เดินทุ่งได้ เดินได้แจ๋ว
จะไปไหน ถามจริงจะไปไหน
เดี๋ยวกินกฐิน
จะไปไหน
กัดแล้วเหรอ
จะไปไหน
ทยอยกลับแล้ว
โอ้ น่ะ ไอ้ตัวผู้อะเริ่มแล้วน่ะ เริ่มปึ๊กแล้ว โอ้ย
ผู้หนุ่มกำลังเริ่มโต
เออ กำลังเริ่มโตเลย
จะไปไหนเนี่ย จะไปไหน
สาวน้อย สาวน้อย นี่
นี่ตัวผู้
ปุ้มปุ้ย ตัวเมียเนี่ย ปุ้มปุ้ย ตัวเมีย
สวยด้วย
กำลังเริ่ม
หลุดไหมขนนั่นน่ะ
หลุด กำลังเริ่มโต
ไอ้ตัวหลังนี่ร้อยไหมแม่อะ
ไม่ร้อย
ตึกสูง
โอ้ ทำไมดูดีจังวะ
ปึ๊กเลย
อุ้ยตุ้ย